ร้องเพลงเพื่อเธอ บ้านน้อง ชอบดูทีวีช่องไหน บอกเธอผ่านไลน์พี่จะไปประกวดร้องเพลง เชียร์หน่อยนะ สัญญาจะร้องให้เก่ง เวทีเขาสร้างนักเพลง ส่วนพี่จะสร้างความฝัน ก็รู้เส้นทางต้องสู้เสมอ จะทำเพื่อเธอ แม้ต้องเจอทั้งเหนื่อยและนาน ขอแรงใจนิด ส่งยิ้มให้พี่ก้าวผ่าน จะพูดผ่านกล้องรายการ ว่ามาชิงแชมป์เพื่อคนดี ปรับช่องทีวี ให้ชัดดูนัดพี่แข่ง เพื่อกรรมการท่านคอมเมนต์แรง ช่วยส่งไลน์เติมแรงทีที อยากได้แชมป์เพื่อสร้างฝัน คว้ารางวัลมาฝากคนดี จับไมค์ร้องบนเวที หน้าจอทีวี ยังมีคนรอ ไม่ท้อ เสียงเพลงยังก้องในใจ ผลการชิงชัย จบแบบไหนใจรับได้พอ เธอละจ๊ะ เหนื่อยไหมกับการเฝ้า รอ เป็นแฟนนักฝันอย่าท้อ ก็เพราะพี่ทำเพื่อเธอ ปรับช่องทีวี ให้ชัดดูนัดพี่แข่ง เพื่อกรรมการท่านคอมเมนต์แรง ช่วยส่งไลน์เติมแรงทีที อยากได้แชมป์เพื่อสร้างฝัน คว้ารางวัลมาฝากคนดี จับไมค์ร้องบนเวที หน้าจอทีวี ยังมีคนรอ ไม่ท้อ เสียงเพลงยังก้องในใจ ผลการชิงชัย จบแบบไหนใจรับได้พอ เธอละจ๊ะ เหนื่อยไหมกับการเฝ้ารอ เป็นแฟนนักฝันอย่าท้อ ก็เพราะพี่ทำเพื่อเธอ ร้องเพลงเพื่อเธอ ส่งความสุขส่งกำลังใจให้ทุกคนครับ